ตั๊ก เจ้าสัวบุญชัย เคลียร์ประเด็นอยู่ด้วยกันเพราะเงินจริงไหม ขู่ฟ้องคนละล้าน แต่งงานใช้ชีวิตคู่มานานกว่า เก้า ปี แถมมีพยานรักเป็นลูกชายสุดหล่ออย่างน้องข้าวหอม สำหรับคู่ของตั๊กบงกชและเจ้าสัวบุญชัยเบญจรงคกุล ล่าสุดก็มีภาพน่ารักน่ารักของสาวตั๊ก ซึ่งควงเจ้าสัวไปทานอาหารญี่ปุ่น เนื่องในโอกาสฉลองครบรอบ แปด ปีจดทะเบียนสมรส แต่ไม่วายกลับมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ติติง แถมยังกล่าวหาว่าเธอเลือกใช้ชีวิตคู่ด้วย เพราะความรวยหากเป็นคนธรรมดาคงไม่เลือก ล่าสุดสาวตั๊กได้โพสต์คลิป ระบุข้อความว่า ตอบคำถามฉันอยู่กับคุณเคยขอเงินคุณไหม และคอมเมนต์ในข่าว แฮชแท็ก ฟังให้จบนะคะ แฮชแท็ก อย่ามาดูถูกตั๊ก ทำงานตั้งแต่เด็กไม่เคยข่มขู่เอาเงินใคร แฮชแท็ก ตั๊กเป็นแม่คนนะ และความจริงคือไม่เคยได้อะไรด้วย เพราะไม่เคยขอและไม่รับ ให้ก็ไม่เอา เพราะเอามาก็ถูกดูถูกอีก ซึ่งตอนหนึ่งเจ้าสัวก็ได้ชี้แจงคำถามที่ภรรยาถูกกล่าวหาว่า ทุกวันนี้คุณตั๊กหาเงินได้มากกว่าตน เขาก็ทำงานทำธุรกิจเหมือนกัน ตั๊กไม่เคยบิดเบียนหรือขู่เข็นเรื่องเงินทองเลย หยุดตราหน้าตั๊กแบบนี้ เพราะมันทำให้ตั๊กเสียหาย ถ้าหากว่ามีคำพูดแบบนี้อีก ตั๊กจะฟ้องคนละล้าน